เช็คด่วน เช็คด่วนพวกมึง ภูมะเขือ เนิน 500 แล้วก็ไอ้บ้านแดง พวกมึงยังอยู่กันหรือเปล่าวะ ฮะ เช็คด่วนเลยนะ เช็คด่วน เช็คด่วน ถ้ามึงยังอยู่นะ บอกกูด้วยนะ ภูมะเขือ เนิน 500 แล้วก็บ้านแดงนะ เออ
บอย เมื่อไหร่มึงจะตื่นบอย เมื่อไหร่มึงจะตื่นบอย เมื่อไหร่มึงจะตื่น โอ้โห เขาไปถึงไหนกันแล้วบอย เขาไปถึงไหนกันแล้ว มึงยัง โอ้โห ตายแบบนี้ นี่เดี๋ยวกูจะให้ดูนี่อีกนะนี่ เอา
អស់ហើយ មេអើយមេ ខ្ទេចទាំងអស់នេះឯង ខ្ទេច សំណាងបានជូនទឹកបានខ្លះ ខ្ទេចអស់ ឡានខ្ញុំមកទុកក៏
เนี่ย
មិនសល់ទេ ខ្ទេចអស់ហើយ នេះ អស់ហើយ ម៉ូតូឲ្យឆេះអស់លីង អូ ម៉ូតូខ្ញុំអាកំសត់ឆេះអស់ហើយ ឆេះអស់លីង
เนี่ย มึงเห็นไหม เห็นความแซะของมึงป่ะบอย เขาไปถึงไหนกันแล้ว มึงรู้เปล่า ความแซะของมึงอ่ะ โอ้โห ไม่ พูดตรงๆ นะ คนอื่นเขาก็ไม่เหมือนมึงนี่ มึงนี่ โอ้โห เข้าไปปุ๊บนี่นะ เข้าไป กดเข้าไปแอปดำปุ๊บนี่มึงขึ้นฟีดเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปดำ แอปแดง แอปฟ้า แม่งขึ้นฟีดเลย มีแต่บอยทั้งนั้นเลยนะ คนอื่นเขาไม่เห็นออกมาพูดเหมือนมึงเลยบอยเอ้ย เขมรคนอื่นเขาไม่เห็นออกมาพูดเลย เนี่ย บางคนเขาก็พูด โอ้โห ไม่มีประเทศไหนหรอกที่ความเจริญน่ะ มัน ความเจริญนะครับ ความเจริญน่ะ มันเจริญไม่เท่าประเทศไทยอ่ะ จะมาเปรียบเทียบกันได้ไง นับตั้งแต่ทหารหรือว่าอาวุธปกรณ์อะไรก็ไม่ มันเทียบกันไม่ได้หรอกบอย แต่พูดถึงว่าอันนี้ไม่อยากให้มันเกิดกับประเทศไหนก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับ ผมอ่ะไม่อยากให้เกิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็ไม่อยากให้เกิดสงคราม เพราะว่าการเกิดสงครามมันทำให้เสียหายหลายอย่างนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกำลังพล ไม่ว่าจะเป็นของกินเครื่องใช้อะไร มันก็เสียหายหมดเลย อันนี้ที่ผมอยากเอามาพูดก็คือผมเห็นแต่ไอ้บอยนี่แหละ มันแซะ แซะ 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 แซะคนไทยจนได้เรื่องอะครับ จนได้เรื่องใหญ่เลยอะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ ผมนี่ คือเห็นแล้วมันแบบ ขนาดเขมรบางคนเขายังไม่ชอบมันเลย ไอ้บอยอะนะ ขนาดเขมรที่เขาอยู่ รู้อยู่ว่าเขาอยู่ประเทศไทย แต่เขายังไม่ชอบมันอะนะ เออ บางทีมันพูดแบบมันเกินจริงนะครับ แล้วก็ทีนี้มันก็ทำให้ชาวเขมรด้วยกันเองอะเดือดร้อนนะครับทุกคน โอ้โห แล้ว บอกด้วยนะว่าต่อไปจะประเทศไทยจะไปดูงานที่ เขมรหรือว่ากัมพูชา เขาจะไปดูอะไรบอย มึงคิดดูค่าเงินมึงกับค่าเงินเขาอ่ะบอย มึงคิดดูค่าเงินมึงอ่ะ ค่าเงินมึงกับค่าเงิน บาทไทยอ่ะ มันเทียบกันไม่ได้เลย มึงจะโอ้โหจะมาเอาให้เขาไปดูงานมึงได้ไง ประเทศเขาเจริญกว่าประเทศมึงอีกบอย มึงเอาสมองส่วนไหนมาคิดมึงโอ้โหกินอะไร กินอะไรวะมึงกินหญ้าเหรอวะฮะ กินกูว่ามึงกินหญ้าแล้วแหละนะไม่มีประเทศไหนหรอกแม่งจะเอา จะให้ ประเทศเจริญนี่ไป ดูงานกับประเทศที่ยากจนดูงานบ้าอะไรเขาเจริญ เขามีอะไรอะไรทุกอย่างหมดแล้ว มึงคิดดูนะคิดแค่ค่าเงินก็พอแล้วเปรียบเทียบกันไม่ได้แล้วค่าเงินน่ะนะขนาดประเทศ ผมเนี่ยเป็นประเทศลาวจะให้ผมไปเปรียบเทียบความเจริญของเขามันเปรียบเทียบไม่ได้หรอกแค่ค่าเงินก็จบแล้วมึงจะมาเปรียบเทียบกันได้ไงไอ้บอย มึงนี่โอ้โหกูว่าแม่ง กูว่ากินน่าจะกินหญ้านะทุกคน ใช่ไหมทุกคนว่ามันน่ะกินหญ้ารู้อยู่ว่าเข้าข้างประเทศตัวเองแต่ว่ามึงก็เข้าข้างประเทศตัวเองก็ มันเกินอ่ะพูดอะไรมันไม่สมจริงอ่ะอย่างจะให้เขาไปดูงานในประเทศตัวเองโอ้โหทั้งที่ประเทศไทยเขาเจริญ โอ้โหประเทศตัวเองนะ50-60 ปียังไม่เท่าประเทศไทยเลย โอ้จะให้เขาไปดูงานได้ไงโอ้โห คิดได้ไงวะ ขนาดเด็กอนุบาลมันยังคิดได้เลยนะโอ้โห ประเทศเขาอ่ะเจริญเหมือนประเทศไทยนี่แหละจะมาถ้าประเทศไทยไปดูงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้ดีอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช่ อันนี้จะให้ไปดูความเจริญของมึงอ่ะล้าหลังเขาเจริญมาเท่าไหร่แล้วบอย โอ้โห แบบนี้แหละผมอาจจะไม่เอามาพูดเท่าไหร่แล้วนะแต่ว่าบางทีอ่ะเลื่อนเข้าไปปุ๊บก็เจอแต่มันเลื่อนเข้าไปก็เจอแต่มันขึ้นฟีดนะ มีแต่มันเลยนะเขมรบางคนคนเขมรบางคนเขายังไม่ พูดไม่อะไรเลยมีแต่มันนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะเลื่อนไปไหนก็เจอแต่มัน ว่าให้มันเป็น เอามันเป็นขึ้นเป็นนายกเถอะนะนายกกัมพูชานะ ประเทศเขาไปถึงไหนแล้ว มึงยังจะว่าพูดอะไรก็ไม่รู้ พูดให้มันสมจริงหน่อยบอยนะคลิปนี้ฝากถึงไอ้บอยนะ ฝากถึงไอ้บอยด้วยนะโอ้โห แค่เรื่องที่จะให้ประเทศไทยอีก5 ปีจะให้ประเทศไทยไปดูงานที่ประเทศมึงได้ไงประเทศเขารวยจะตายประเทศไทยอ่ะเขาจะไปดูงานได้ไงเปรียบเทียบค่าเงินก็พอแล้วบอย แค่เปรียบเทียบค่าเงินก็จบแล้วจะมาให้เขาไปดูงานของมึงได้ไง ให้เขาไปดูงานของมึงนะเขาไปดูงานผู้นู่นประเทศที่เจริญกว่าเขานู่น USA นู่นนะ จำไว้นะบอยโอ้โห มึงนี่กูว่ากินหญ้าแล้วแหละ ไม่ใช่กินข้าวแล้วแหละนะ กิน โอ้โห แม่งคิดได้ไงนะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็อยากเอามาให้ทุกคนดูนะครับ แต่ทุกคนคิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือแค่อยากบอกให้ไอ้บอยรู้นะครับ ว่าสิ่งที่มันเปรียบเทียบอะ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะครับทุกคน คนไทยเขาเจริญ ประเทศไทยเขาเจริญก้าวหน้าเท่าไหร่แล้ว จะให้เขากลับไปดูงาน โอ้โห แค่ค่าเงินอะ คิดแค่ค่าเงินอะ ไม่มีหรอก ค่าเงินต่ำ ประเทศจะมาพัฒนากว่าประเทศที่ค่าเงินสูงอะ ใช่ไหมทุกคน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเอ็มด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ